สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวไฟฉายตัวเล็กกระจิ๋วหลิวยี่ห้อหนึ่งนะครับ ก็คือยี่ห้อ Olight BALDR MINI ครับเป็นไฟฉายติดเลเซอร์สำหรับท่านที่ไม่ชอบนะครับไฟฉายที่ยื่นจากปากลำกล้องออกมาแบบที่ผมใช้อยู่ในตอนนี้ท่านสามารถเลือกใช้ไฟฉายขนาดเล็กกระจิ๋วหลิว ซึ่งบอกได้เลยว่าเล็กพริกขี้หนูนะครับ ตัวนี้มีเลเซอร์ในตัวครับมีเลเซอร์ในตัว เป็นเลเซอร์ มีทั้งเลเซอร์สีแดงแล้วก็เลเซอร์สีเขียว ท่านสามารถเลือกใช้ได้เลย ตัวนี้นะครับ Olight BALDR RL MINI นี่นะครับ เป็นไฟฉายที่ผมนำมาติดกับ sigp365 ของคุณพ่อของผมนะครับ เมื่อนำมาติดแล้วมันอาจจะยื่นออกมานิดๆนะครับ ยื่นออกมานิดๆ แต่ตัวนี้นะครับ ก่อนที่จะเอามาติดได้ท่านจะต้องแปลงครับ มีตัวแปลง Recovery สำหรับท่านใดที่สนใจ ท่านสามารถทักมาสอบถามได้ที่แฟนเพจของผม เดี๋ยวผมจะจัดส่งให้นะครับ เมื่อท่านแปลงเสร็จปุ๊บ ปืน sigp365 ของท่านจะมีรางพิคาทินี่สามารถติดไฟฉาย สามารถติดเลเซอร์ และอุปกรณ์อื่นๆได้เลยสำหรับท่านที่ชอบนะครับไฟฉายที่ไม่ยื่นออกจากปากลำกล้องไฟฉายตัวนี้สามารถใช้ได้กับปืนทุกรุ่น ที่มีรางพิคาทินี่หรือปืนกล็อกก็สามารถใช้ได้ จะมีตัวแปลงสำหรับกล็อก แล้วก็ตัวแปลงสำหรับ รางพิคาทินี่วิธีการชาร์จชาร์จได้ง่าย โดยวิธีการชาร์จแบบ MagSafe ท่านเอา ปลายอีกด้านหนึ่งจะเป็นสาย USB เสียบเข้ากับอะแดปเตอร์ที่เป็นสาย USB ธรรมดาได้เลย ส่วนอีกด้านหนึ่งท่านก็นำมาแปะกับตัวไฟฉายแบบนี้ได้เลย เป็นสายชาร์จแบบ MagSafe ถือว่าทันสมัยไม่ต้องหารูเสียบให้วุ่นวาย ท่านแปะเข้าไปตรงนี้ใช้เวลาชาร์จไม่นานท่านก็สามารถนำไฟฉายนี้ไปใช้งานได้เลย เมื่อไฟฉายแบตเตอรี่ใกล้จะหมด ท่านจะสังเกตเห็นว่าจะมีไฟแดงขึ้นที่ด้านข้างแบบนี้ โหมดของไฟฉายสามารถปรับได้ 3 แบบ คือโหมดเลเซอร์อย่างเดียว โหมดไฟฉายอย่างเดียว และโหมด ทั้งเลเซอร์และไฟฉาย ปืนที่ผมชื่นชอบเมื่อติดไฟฉายชนิดนี้ขอบอกเลยว่า ปืนที่ติดแล้วสวยมากที่สุดจากปืนในบ้านของผมทั้งหมดนะครับ ก็คือเจ้าปืน SIG P320 SP ของคุณพ่อของผมนะครับ เมื่อติดไฟฉายพร้อมเลเซอร์ตัวนี้เข้าไป มันเป็นอะไรที่สมบูรณ์แบบและสวยงามมากๆ เพราะว่าทรงปืน SIG P320 SP นั้น ทรงเขาทันสมัยอยู่แล้ว เมื่อติดไฟฉายตัวนี้เข้าไปแล้วสวยงามสมส่วนเป็นอย่างมาก เป็นอะไรที่ผมชื่นชอบสำหรับท่านที่มีปืน SIG P320 SP อยู่แล้ว เมื่อท่านต้องการที่จะติดไฟฉาย ผมแนะนำตัวนี้เลย ท่านสามารถกดลิงก์สั่งซื้อไฟฉายตัวนี้ได้ที่ใต้คลิปของผมได้เลยนะครับ สวยงามมาก ผมนี่อยากจะได้อีกสักตัวหนึ่งไว้ ให้คุณพ่อไว้ติด ปืน SIG P320 เช่นกัน ส่วนท่านใดที่อยากจะนำไปติด P365 ท่านจะต้องแปลงนะครับ แปลงราง Recovery ตัวนี้จากรางเดิมของ SIG P365 อยู่แล้วให้เป็นราง Picatinny เสียก่อน ท่านถึงจะสามารถไฟฉายตัวนี้เข้าไปได้นะครับ โอเคนะครับสำหรับท่านที่สนใจไฟฉายก็สามารถกดสั่งที่ลิงก์ด้านล่างได้เลย ส่วนท่านที่อยากจะติดกับ SIG P365 เดี๋ยวทักมาที่แฟนเพจ ผมจะแนะนำร้านที่ สั่งซื้อตัวแปลงตัวนี้ให้ในราคา 2,000 บาท ท่านสามารถทักเข้ามาสอบถามได้เลย เดี๋ยวผมจะ แนะนำให้ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ Channel จันเดียก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
CZ457 นั้นเป็นปืนที่ผมรักมาก เพราะเป็นปืนกระบอกแรก ผมได้ตามหาเสื้อที่จะใส่เป็นที่ระลึกนั้นไม่ค่อยจะมีเลย จึงได้ทำการออกแบบและสกรีนลายเสื้อมาใส่เองซะเลย ถ้าท่านอยากสนับสนุนช่องของผม สามารถอุดหนุนเสื้อของผมได้ในราคาปกติ 399 บาท ลดเหลือเพียงเริ่มต้น 290 บาทเท่านั้น กดสั่งซื้อเสื้อ CZ457 ของผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ กดที่ลิงก์ที่อยู่ด้านล่างได้เลยนะครับ หรือสแกน LINE ID ของผมตรงนี้ได้เลย กดเลยครับ